แต่ไฟอย่างเงี้ยไม่เกิน30
ครับ 14 เมษายน
หรือว่าไม่เกี่ยว
2559 โคเปนเฮเกนครับ
ว่าไง
ถนนช้อปปิ้งถนน ละลายซับครับเรียกถนนละลายซับ
ดูเดี๋ยวไปหลุย
บ้านผม
นี่มีหลุยไหมหรือไม่มี
มีนี้มีของ
มีหลุยป่ะมีจะซื้อหลุยแล้วคุณแม่ ไปดูท้าย นี่หลุยส์ด็อกนะเขาเดินไปนี่จะมีอีก โอ้โห แคมเปอร์เดินไปให้สุด ใหญ่ปารีส เป็นอะไรมีของไหมบางคนได้ของก็แค่เดียวกันยังมีดาเดินไปให้สุดแคมเปอร์รองเท้า
เดินไปเดินมาเหลือ4 คนแล้วครับ
ก็อย่างนี้แหละครับ
เดิน <laughs>
กระจายไปเรื่อย พี่ดูนาฬิกาไปดูนาฬิกาไหม
ไปไหนก็ไปเลยครับไปด้วยกัน
ไปอยู่ท้ายตรงนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับนี่ฮะหรือเจอแล้วเดี๋ยวเรา
ไปดูให้
ปาด้าไม่เห็น ที่นี่แบรนด์น้อย มีกุชชี่
นี่ครับถึงสี่แยกครับ สี่แยก
ห้างอีลุก
นู่นครับ
เจออะไรบ้างเห็นแบรนด์อะไรบ้าง เนี่ยมีปาด้า
ยังไงครับนี่ครับ สุดยอดนะครับ
นี่ ท้ายกลับมาเขาอยู่ตรงหลุยไงไปให้เสร็จก่อน Det er der, hvor vi spiser. นี่ เขาอยู่นี่ไง นุ่ม เพราะว่ามันขายของอย่างนี้เดี๋ยวเข้าไปดูถึงได้ เราก็ล็อกได้หมด
วันนี้ยังไงต้องใช้ให้หมด
แฮมเปอร์นี่นะมันนะ เบาเท้าสเปน จากเนี้ยว่าเราก็ โอ้แฮมเปอร์นี่ก็จะผมก็ใส่วันแรกที่ผมใช้กันจะเบา
นี่ครับมีไฟเลยครับ
เขาก็จะมีฮีเตอร์ แบบลอยเนี่ยอีลุ่มเนี่ยห้างนี้ ผมเราซื้อไปแล้วแต่ยังใช้ชื่อเดิม
วันนี้พามาเดินถนนละลายซับครับ ประโยค เจ๊ ยก
นี่ก็คือ นี่คุชชี่ เมื่อกี้ปาด้าเหมือนเห็น มันเห็นปาด้าเลี้ยวขวาใช่ป่ะหลุย ไหน เวลา
คนไทยเพียบเลยครับสงกรานต์ เดินไปทางไหนก็เจอแต่คนไทย
เดี๋ยวไปดู พอเราไปเราจะซื้อของ
ใครบอกคนไทยจนครับใครบอก มาดูแถวนี้จะรู้ ทางมาลายครับทางมาลายต้องหยุดครับ รถมันต้องหยุดให้เราข้ามทางมาลาย ดูครับ ทางมาลายครับรถต้องโล่ง ต่อครับต่อ
วันนี้มีไหมมีในใจ อ๋อ ก็ต้อง นี่ถ้าจะดูเฉย ดูนาฬิกาหรือเปล่าพ่อเห็นนาฬิกาสนใจนาฬิกาหรือเปล่า มีไหม
มีผมมีอยู่แล้ว
มีแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วนี่ร้านนี้
นี่อ๋อราคามันกับเมืองไทยมันต่างกันเยอะไหม
ดูว่านายยังชอบโรเล็ก
นี่ดูของรุ่นนี้
รุ่นไหน
รุ่นที่ผมใส่มันแต่ที่นี่มันเท่าไหร่ไม่รู้
โรเล็กเนี่ยฮะโอ้ยนี่มีรุ่นหน้าเขียวป่ะ เนี่ยจะมีโรเล็ก
นี่
มีสีฟ้า
ใกล้เคียงนะแต่อันนู้นนะใกล้เคียงกับผมแต่ไม่ได้
ถ้ามีก็ต้องเข้าไปดูข้างในกัน ก็ฝั่งนู้นก็จะมีร้าน มีสนใจไหมเดี๋ยวจะดูข้างใน
สนใจไหมอัน
เออลองไปดู
ไปดูไหมไปดูนิดนึง
อะไร ถ่ายรูปให้ดิแล้วจะ
เอาไปถ่ายรูปไปเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเขารอต้องปิดก่อน
อั นนี้
เข้ามาปิดเขาติดตรงนั้นจะเปิดตรงนี้มาเข้ามาก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับจะเข้าไปนู่นจะเปิดอ่ะเข้าไปก่อน
อันนี้